โอ้ฟ้าปิดครับวันนี้ อ้าวลุยลุยครับผม โอ้ปลาแล้วนะ ไฮโค โอ้โห ก็สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่นานาครับเออมาถึงหมายแล้วครับผม เออมานั่งเฝ้าดูตรงนี้ครับจุดแรกครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันดูครับพี่พี่นานาว่าวันนี้ผมจะมีผลงานหรือเปล่าครับผมกับวันที่ฟ้าปิดนะครับดูด้านบนผมเนี่ย วันนี้ฟ้าปิดครับผมเรามานั่งอยู่กับต้นแดงครับ เห็นต้นแดงครับผม นู่นครับเมื่อกี้เห็นขึ้นอยู่ตรงนู้นครับผมระยะก็น่าจะยี่สิบเมตรครับ ขึ้นไกลจัด น้ำนิ่งน่าขึ้นนะครับผมมีพวกสลงสลิดจิบนะ แต่ว่าจะมองยากหน่อยเพราะว่าน้ำมัน จะออกดำๆหน่อย อยู่ที่ว่ามันจะออกมาลอยเล่นนะ เมื่อกี้น่าจะเป็นโลอยู่นะเห็นอยู่นู่นนี่ มันขึ้นจิบแล้วก็วนลงมานี่ ไม่รู้ จุดนี้จุดแรกก็จะได้คิวหรือเปล่า ลองลุ้นดูครับ มันยาวๆไปเลย ยังไม่เจอตัวแล้วครับผมเออจุดแรกนะครับ เห็นขึ้นตัวเดียวครับผมก็หายเลยครับเป็นปลาช่อน ยืนรอจนขาเป็นตะคริวหมดแล้วครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไปหาดู ต้น อื่นดีกว่าต้นนี้มันไม่มีแล้วน่าจะไม่ขึ้นนะครับผมอีกอย่างก็หายากนะวันนี้เพราะว่าปลามันก็ ไม่ค่อยอยากจะล่องนะครับผมเพราะว่าอากาศมืดนะครับ ไปครับผมไปหาอยู่ต้นอื่นดีกว่าครับเผื่อว่าจะมีตัวให้ยิงบ้างครับวันนี้ ก็ตามหาไปเรื่อยๆครับผมวันนี้ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าครับ ไป หัวด่างมาเลย โดนไหมวะ ไม่โดนใต้ท้อง อืม ตัวไหนใหญ่สุดตัวไหน ไม่มีอันใหญ่เลย ตัวไม่ใหญ่ ตัวเล็ก มันขึ้นแต่ต้นนี้ อย่างโคตรแรง ขึ้นแต่รุ่นนี้ นี่ครับ น็อกเลย ช้อนจิบ ไม่โดน รอดเหรอ ใต้ท้อง ไม่โดน ตัวใหญ่ด้วย แต่ยิงไม่โดน ลอดใต้ท้อง โอ้โหยิงไม่ได้สักตัวเลย ขึ้นดี แต่ไม่รู้จะเลือกตัวไหนบางตัวมันก็ขึ้นไว ใส่ดีด้วย โอ้โหอ้วนใหญ่ น่าจะไข่นี่ไข่ปิ้นออกมาแล้วนี่เลือกนี่ เก็บปลาก่อนนะนะ โอ้โหไม่ได้รุ่นนี้เลยที่ขึ้นเมื่อกี้ ขึ้นเป็นกอเลย เป็ดปุ้งเลยตัวนี้ เป็ดปุ้งกระจาย โอ้ยตัวไม่ใหญ่ นี่ครับผม ใสกับ สวยอยู่ เอาลงสิ โอ้โหอยู่ไม่ได้เลย มดแดงเยอะจัด แต่ปลาก็ขึ้นดีนะตรงนี้ อือหือ โอ้ยโคตรเยอะเลย มดแดงกระจายแล้ว ตัวไม่ค่อยใหญ่ยิงยิงยิ่งเล็ก ทำไมมันเริ่มยิงเริ่มเล็กขึ้นทุกวันทุกวัน นี่โดนหัวเลยตัวนี้ดับ มดแดงอาละวาดแล้ว อยู่ไม่ไหวน่าจะได้เปลี่ยนจุดแหละจุดนี้ขึ้นดี แต่มดแดงปวดครับ นี่ อ่านท้อไปเลย อ้าว ไม่ติดดอก เวน <laughs> ปลากลิ้งข้างล่างนู่น โดนตรงไหนถึงน็อกวะโอ้โห เด่นล้วนๆเลย โอ้โห ไม่โดน ตัวไม่ค่อยใหญ่ทางนี้ แต่ยิงก็ ยิงไม่ค่อยโดนหรอก ตัวดี ร้อยสองร้อยหนึ่ง ตัวไม่ใหญ่ เหมือนเห็นเหมือนใหญ่แต่ไม่ใหญ่ ไอ้ตัวนู้นใหญ่ ลงไปแล้ว ขึ้นเยอะนี่หว่าแต่ จะเหลื่อมครับใส่แว่นไปมองไม่เห็นเลยย้อนแสงมาก นี่ครับนะฮะ เดี๋ยวเราดูต่อครับผม มองไม่เห็น โอ้โหมองไม่เห็นอะไรเลย เปิดกล้องแทบไม่ทัน ตัวนี้ขึ้นขาง ตัวไม่ใหญ่ ไซส์เล็ก ไม่เจอตัวใหญ่ๆเลยตรงนี้ ไปแล้ว ขึ้นคู่เลยเมื่อกี้ โดนตัวเดียว นานมากจุดนี้กว่าจะขึ้นให้ โดนจุดไหนนะโอ้จุดหลุดเลย จุดนี้ชอบหลุด โดนใต้ท้องเนี่ย นี่นะ เก็บปลาก่อนครับ ไป ลงไปกินน้ำก่อน โอ้โห หาตัวยาก ขึ้นต้นไม้ไม่รู้กี่ต้นแล้ว โอ้ยเห็นว่าตัวใหญ่ เห็นลอยออกมาเห็นว่ามันตัวใหญ่ หลุดอีก เกือบหลุด <laughs> ดูตัวนั่นนะโอ้โห กว่าจะเจอมันเริ่มสายก็เริ่มลงแล้ว
นี่เขามาหวานแล้วครับ
วันกี่วันนะ
เนี่ยเนี่ยหลายวันแล้ว
ไม่ได้ตกปลาเหรอ
ไม่มีเด็ก
เอา แล้ววันนั้นเห็นตกกันอยู่ พังอีกแล้ว
เด็กเข้ามาครับ
อ๋อ เงียบเลยวันนี้แดดไม่ออกมองไม่ค่อยเห็น นี่ตัวหนึ่ง ร้อย ปลาทองฟุตเลยตัวนี้ ไม่โดนเหรอ โดนสิ เอาไหนละปลา เอาหลุด เอา โอ้โดนอะไรวะนะสลิดเหรอ ช่อนนี่หว่าคิดว่าสลิด โอ้ม้วนตัวมาเลย <laughs> ตัวไม่ใหญ่ เสียบเลยมั้ยเนี่ย โอ้โหโคตรตัวมาเลยนั่นนะ เป็นเลขศูนย์เลยครับ โอ้โหเข้าหัวออกหาง <laughs> โคตรมาเลย เก็บเก็บ ไอช่อนตัวแรกของวันวันนี้ เพิ่งจะเจอนี่แหละ เจอสองครั้งอยู่ตอนเช้าๆแต่ยิงไม่โดน มาดูผลงานของวันนี้ครับ ตัวล่าสุดครับนะตัวนี้เป็นปลาช่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้า เก้าตัวโอ้ ได้มาสลิดแปดตัวช่อนตัวหนึ่งครับ หืม ก็มีอยู่แค่นี้แหละวันนี้ก็มาดูไม่เจอปลาช่อนเลยครับผมก็เจอช่วงแรกๆแต่ตัวไม่ใหญ่ตัวรุ่นนี้แหละครับที่ผมยิงตอนแรกๆตอนเช้าๆก็มาเก็บสลิดนี่ครับเห็นขึ้นแต่แถวนี้ดีก็เลยมาเฝ้าดูก็ขึ้นตามต้นไม้ครับผมเลาะมานี่ แล้วพอขึ้นมาก็มีมดก็หนีตรงไหนมดกัดก็หนีครับผมก็ตอนเช้าๆน่าจะขึ้นดีครับ แต่ยิงไม่ค่อยโดนบ้างครับผมส่วนมากก็จะได้มาตัวเล็ก ก็มายิงได้ปลาช่อนตรงนี้ครับผมที่เดิมครับไว้เข้ามาดูดูที่เดิมก็ได้ครับผม ก็นี่ครับผลงานของวันนี้ <laughs> โอ้หาตัวยากครับ ว่าจะมาเฝ้า ปลาช่อนครับผมวันนี้ก็เจอสลิดเขาก็เก็บสลิดไปครับผมเอาไปไปทอด คลิปนี้ก็มี เพียงเท่านี้ครับก็ขอลาเลยแล้วกันนะครับผมถ้านานาท่านไหนที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผมถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ